สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 6 กุมภา มีนาคม 2566 นะครับ ดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับ มีทุกๆวันเลย จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่ง2 ยามครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เท่านั้นนะทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับขอขอบพระคุณนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ มาชมกันเลยนะครับดาวโจนส์ VIP มีอะไรบ้าง2 3 4นะครับเน้นที่3นะครับรอง2นะครับ6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0นะครับ ส่วน2นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับ ตัวรองคือ4นะ ถ้าชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ ชุดตัวฟันธงขอเลือกที่3นะครับ ตัวรองคือ2นะ วิ่งลูดก็ได้นะครับวิ่งลูดนะ ตามนี้นะครับดาวโจนส์ VIP ออกทุกๆวันออกทุกๆวัน เอาทางท้ายนะครับเอาทางท้ายนะทางนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้ตามนี้ส่วนทางนี้คือตัวรองนะครับ อันนี้4คือตัวรองนะครับอันนี้ ฟันธงที่3นะคิดว่านะ2กับ3วิ่งลูดก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับมีทุกวัน ทุกวันนะครับครับประมาณนี้ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VIP tammada นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ